น้ำก่อนเลยนะครับ มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่เลย สวัสดีครับ กว้างนะ กว้างนะ อันนี้เป็น rain shower สวยงาม ออกมาก็จะเจอกับห้องนอนแต่ห้องน้ำอยู่คนละห้องกันนะ ห้องน้ำนี่อยู่รวมกับห้องอาบน้ำเดินออกมาห้องหนึ่งรอบ นี่ถึงจะมาเจอห้องน้ำแทนที่มันจะเจาะให้ทะลุกันเลยนะ ไม่ไม่ชอบเฉยๆ ส่วนตัว <laughs> ก็ต่อไปก็จะมี เฮ้ย การน้ำร้อนมีไหมไม่ดู
ต้องมีดิ
ฉันเล่าให้ฟัง ถ้าไม่มีการร้อนนี่ผมซื้อของมานี่หงอยแดกเลยนะครับ สรุปว่ามีการน้ำร้อน สวัสดีครับ เป็นไงครับ ห้องที่นี่
ดีครับใหม่
ยังไม่ได้เปิดแอร์แน่เลยเนี่ย
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ใหม่ดีสวยดี
ไม่สวยดี
กว้างขวาง
กว้างขวาง อิกิมุจิเดซึ โต๊ะนี่เพียบ มีโต๊ะทำงานด้วย
โอเคโอ้ยของเยอะดีว่ะ
อ่า ของเยอะของเยอะของเยอะ
สองชุดเลยอ่ะ
เตียงนอนก็ดูนะ ปื้ดด้านขวาก็คือห้องอาบน้ำนะครับ ไม่ใช่ห้องส้วม หมดละ ไม่น่ามีอะไร อ้อมีไฟหัวนอนก็มีปลั๊กหน่อยนึง มีระเบียงด้วยครับ สำหรับดูดบุหรี่ มีระเบียงดูเมืองข้างนอกเลย
โอ้ยแต่กี้ถ้าเกิดตอนฟ้าสวยๆอยู่บนนี้นะแม่งเจ๋งเลยอะ
ได้เปรียบเลยฮะ เฮ้ยพื้นนี่
ปากี้
บาเก้ไม่ใช่วัสดุไอ้นั่นนี่
ปากี้ ปากี้ปากี้
อ่ะบาเก้อีกเหรอเนี่ยมีบาเก้ร้านนี้เลยเหรอ
ลายไม้
เอาตู้เย็นก็มี
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่ะ
เรียกไม่ถูก
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลามิเนตอะไร
เออ ลามิเนต ใช่ครับเรียกว่าลามิเนตนะครับ ทีวีมีไหม นั่นไงทีวี แอร์อยู่ไหนอยู่ข้างบนนี้เลยครับ เอาเลยครับ เสร็จเรียบร้อย การรีวิว เตียงนิ่มไหม
คาดว่าปวดหลัง
คาดว่าปวดหลัง หมอนให้เยอะนะเนี่ย ตั้งสามใบ โอ้โห แต่บางมากเลยหมอนนะ หมอนให้เยอะเลย แต่บางนิดหน่อย ที่นอนอ่ะ อือหือ ก็ถือว่า
แต่จริงห้องกว้างมากนะ
โอเคห้องกว้างมาก
ห้องกว้างมาก
ห้าคูณเจ็ดได้นะ
ห้องกว้างมาก
กว้าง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 
จริงๆดีไซน์แอร์อย่างเงี้ยดีนะ
อืม